สวัสดีชาว biker ทุกคนครับ แล้วก็สวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP นะครับ เจอกันในรูปแบบของพอดแคสต์รอบดึกแบบนี้ เดี๋ยวคุยเรื่องราวของ Jorge Martin กันสักหน่อยดีกว่าไหมครับ คนที่เป็นผู้ชนะในสนามที่ผ่านมาแซกโซลิงสกิตในเยอรมนี มาตินก็ถือว่าเป็นนักแข่งคนที่สองในฤดูกาลนี้ครับที่สามารถชนะการแข่งขันได้ทุกรอบนะครับ ทั้งรอบ sprint race ในวันเสาร์แล้วก็รอบ main race ในวันอาทิตย์นะครับ แต่ชัยชนะของมาตินในคราวนี้เจ้าตัวนั้นรู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่ามันเป็นชัยชนะที่มีความหมายกับตัวเขาแบบสุดๆเลยนะครับ ชัยชนะที่เกิดขึ้นไม่ได้เพียงเพราะว่าเขาเข้าเส้นชัยคนแรก แต่เขาสามารถเอาชนะนักแข่งที่แข็งแกร่งที่สุดในช่วงปีกว่าๆที่ผ่านมาอย่างแชมป์โลกฟรานเชสโกบัญญายาได้นั่นเองฮะ มาตินก็มีกลยุทธ์นะครับในการที่จะปราบ Pecco ได้ที่จะเอาชนะการแข่งขันได้ทั้งสองรอบเนี่ยเป็นกลยุทธ์เดิมนะครับ ทุกคนจะได้เห็นว่าเขาออกตัวได้ดีแล้วก็สะกดรอย แม้ว่าจะไม่ใช่นักแข่งคนแรกนะครับที่ชิงโค้งแรก holeshot ได้ แต่เขาก็นะครับสะกดรอยตามหัวแถวติดๆมาตลอด แล้วก็อาศัยจังหวะความชุลมุนวุ่นละวุ่นวายของการต่อสู้นะครับระหว่าง Pecco ระหว่างแจ็คเนี่ยนะครับแล้วก็ฉกชิงเอาความได้เปรียบออกไปนำในรอบของวันเสาร์นั้นนะครับ เราอาจจะมองว่าเพราะรอบการแข่งขันมันสั้นไปหรือเปล่า แล้วมาตินก็เลยได้จังหวะที่ดี รอบมันหมดเร็วเนี่ย Pecco อาจจะตามไม่ทัน แต่ถ้าเป็นในวันอาทิตย์เนี่ยในในวันอาทิตย์การแข่งขันที่มันยาวขึ้น มาตินจะใช้มุกเดิมได้หรือเปล่า แต่ชัดเจนนะครับท้ายที่สุดแล้ว มาตินก็ยังใช้มุกเดิม แต่เพิ่มเติมมาก็คือความเหนียวแน่นนะครับ เขาสามารถที่จะรักษา race pace ที่ดีได้อย่างยอดเยี่ยมตลอดการแข่งขันนะครับ มีบางช่วงนะครับในช่วงออกไปนำช่วงแรกๆเนี่ยสามารถที่จะขยับกลับเวลาออกไปห่างจาก Pecco ประมาณเกือบหนึ่งวินาทีเลยทีเดียว ก่อนที่จะถูก Pecco นั้นไล่ตามมาแบบล้อต่อล้อนะครับ โดยเฉพาะในช่วงประมาณ ห้าหก รอบท้ายๆเนี่ยถือว่าเป็นการแข่งขันที่คู่คี่สูสีแล้วก็ดูเดือดเป็นอย่างยิ่ง แม้ว่าจังหวะที่หวาดเสียวอาจจะมีจังหวะเดียวนะครับ ก็คือโค้งสุดท้ายที่ล้อหน้าของ Pecco นั้นไปแปะเอาล้อหลังของมาติน แต่ก็ไม่ถือว่ารุนแรงอะไรนักนะครับ แต่นอกจากนั้นพวกเขาก็ต่อสู้กันแบบแฟร์ๆนะครับ ก็เรียกว่างัดกลยุทธ์งัดจุดเด่นจุดแข็งของแต่ละคนเนี่ยออกมาใช้กันนะครับ แต่นะครับสิ่งที่ทำให้มาตินเนี่ยนะครับรู้สึกว่าชัยชนะครั้งนี้มันหอมหวานเหลือเกินเนี่ยนะครับอ่ะก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าในชั่วโมงนี้นาทีนี้คนที่นิ่งที่สุด แน่นอนคงเป็น Pecco เพราะว่าคะแนนสะสมคะแนน championship point ของเขานั้นนำอันดับหนึ่งอยู่ เขาแนะนำมาตินนะครับสิ้นสุดสนามที่เจ็ดไปเนี่ยอยู่ สิบหก แต้ม มาตินเนี่ยบอกว่านะครับมันไม่ใช่แค่ว่าผมชนะในที่นี่นะ แต่ผมเนี่ยยังชนะ Pecco ในสนามแข่งนี้ด้วย นี่แหละมันเป็นสิ่งที่สำคัญ มาร์ตินกล่าวต่อครับว่า Pecco เนี่ยเขาเป็นนักแข่งที่แข็งแกร่งที่สุดมาตลอดระยะเวลาประมาณปีครึ่งที่ผ่านมาเนี่ย ดังนั้นการที่เอาชนะเขาได้เนี่ยมันจึงมีความหมายมากๆ ผมรู้สึกเหมือนเป็นหนึ่งในนักแข่งที่รู้สึกว่าแข็งแกร่งที่สุดเลยในตอนนี้ และก็หวังว่าเรานี่ก็คงจะรักษาสเต็ปนี้เนี่ยไปได้จนจบฤดูกาล นี่คือความในใจของมาร์ตินนะครับที่เผยออกมาต่อชัยชนะนะครับที่เขามองว่ามันยิ่งใหญ่และก็มีความหมายกันเหลือเกินเนี่ยนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่ากลยุทธ์เทคนิคที่ใช้ในวันเสาร์เนี่ยก็ถูกนำมาใช้ในวันอาทิตย์ด้วย แต่หลายคนอาจจะรู้สึกนะครับ เอ๊ะนะครับทำไมรอบการแข่งขันที่เยอะเพิ่มมากขึ้นเนี่ยถึงใช้มุกเดิมๆได้ล่ะ แน่นอนนะครับว่ายางหลังดูเหมือนจะเป็นกุญแจสำคัญนะครับที่ทำให้มาร์ตินสามารถที่จะยืนระยะได้ และก็ต่อสู้กับ Pecco ได้อย่างสมศักดิ์ศรีพร้อมกับคว้าแชมป์ไปได้ในที่สุด โดยเฉพาะในช่องว่างเวลาที่ห่างกันไปเกือบหนึ่งวินาทีตอนที่ออกแซงรอบแรก ทั้งที่ Pecco เองก็ไม่ได้มีนักแข่งคนไหนขึ้นมากดดันนะครับ อาจจะต่างกันตอนที่วันเสาร์เนี่ยที่ Pecco ขึ้นมาไม่ทัน เราอาจจะมองว่าน่าจะมีใครสักคนหนึ่งขัดแข้งขัดขาอยู่ แต่ในวันอาทิตย์เนี่ยแทบจะไม่มีนะครับ ทุกคนก็วิ่ง race pace ของใครของมันไปเลย มาร์ตินบอกนะครับว่าในช่วงเริ่มต้นเนี่ยผมออกสตาร์ทได้ดีมาก อ่าแล้วก็มันเป็นครั้งที่สองแล้วครับที่ทำได้ หลังจากนั้นผมก็พยายามอย่างหนักที่จะแซง Pecco ไป ในโค้งที่ สิบสองเนี่ยผมรู้สึกว่าแข็งแกร่งมากเลยล่ะ จากนั้นผมก็พยายามเร่งความเร็วแล้วก็ทำแบบเดียวกันกับที่ทำในวันเสาร์ แต่ผมเองก็จะต้องจัดการดูแลเรื่องของยางหลังให้ดีขึ้น นั่นเป็นเหตุผลที่ ผมเนี่ยนะครับไม่พยายามที่จะให้มันมีระยะห่างที่มากเกินไป แต่แล้วมันก็มีบางอย่างเกิดขึ้น ผมก็พูดอะไรไม่ได้มากไปกว่านี้หรอก Pecco เองเขาก็เริ่มที่จะรู้มุกผมแล้วตามผมทัน ผมก็แค่พยายามที่จะจัดการกับสถานการณ์ในตอนนั้นให้ได้ นะครับ นี่ก็คือเป็นสิ่งที่นักแข่งเองเขาสื่อไปนะครับว่า ตอนนี้ก็คือเริ่มที่จะรู้ไตกันมากขึ้น ในขณะที่การต่อสู้ของพวกเขานะครับก็เริ่มที่จะเข้มข้นขึ้นในช่วงท้ายเนี่ย Pecco เองก็พยายามจะใช้กลยุทธ์ที่มันแตกต่างกันออกไปเพื่อที่จะพยายามแซงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการที่ขยับเข้ามาให้ใกล้ที่สุดในโค้งสุดท้าย เพื่อที่จะใช้สุดทางตรงนะครับในการที่จะอาศัยจังหวะ slipstream หรืออาศัยนะครับจังหวะการเบรกหนักการเบาลึกในโค้งแรก เพื่อที่จะแซงมาร์ตินขึ้นไป แต่ท้ายที่สุดแล้วนะครับ Pecco ก็พยายามนะครับหลายๆรอบ มันก็ไม่สำเร็จสักทีหนึ่ง จนถึงขั้นว่าล้อหลังล้อหน้ากับล้อหลังเนี่ยไปปะทะกัน ก็เป็นช็อตที่หวาดเสียวที่สุดนะครับในการดวลของทั้งคู่นั่นแหละ เมื่อถามถึงเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับ มาร์ตินก็บอกว่าผมก็มาเห็นเหตุการณ์เนี่ยนะครับในทางหน้าจอทีวีทีหลังละ ผมก็รู้สึกว่าเหมือนรถเนี่ยมันกำลังแบบว่าเคลื่อนไป แต่ผมมองว่ามันน่าจะเป็นที่ยางนะ ผมมีปัญหากับยางหลังเนี่ยอยู่เล็กน้อยละในช่วงห้ารอบสุดท้ายเนี่ย แต่จากนั้นเนี่ยผมก็เรียกว่าขยับแก็บเวลาช่องว่างออกไปหน่อยนึง ส่วน Pecco เองเขาก็พยายามที่จะต่อสู้กลับเหมือนกัน แล้วก็เกือบที่จะทำได้ ผมก็โชคดีเล็กน้อยละเพราะว่าในท้ายที่สุดแล้วเขาก็อาจจะมีอย่างอื่นเข้ามา และผมเองก็ สามารถที่จะมีการแข่งขันต่อสู้ได้ได้ดีกว่าได้พร้อมกว่า นี่คือสิ่งที่มาร์ตินนะครับก็เปิดเผยกันออกมา ตอนนี้คะแนนสะสมของมาร์ตินอยู่อันดับที่สองครับ ก็คือตามหลัง Pecco อยู่ สิบหก แต้ม ในขณะที่ คู่แข่งอีกคนสำคัญอีกคนหนึ่งนะครับในก่อนหน้านี้ก็ถือว่าคู่คี่สูสีอย่างแบรดบินเดอร์ สนามนี้บินเดอร์นั้นไม่จบการแข่งขันครับพลาดล้มไปเอง บินเดอร์ก็เลยทำให้ไม่มีแต้ม ช่องว่างในตอนนี้อันดับสามลงไปเนี่ย ห่างจาก Pecco ประมาณ สี่สิบ แต้มเลยครับ ก็ถือว่าคู่คี่สูสีกันนะครับใน หนึ่ง กับ สอง ในตอนนี้ Pecco นั้นใช้ จี พี ยี่สิบสาม ครับรถสเปคล่าสุดของ Ducati ในขณะที่มาร์ตินนั้นใช้สเปคปีเก่าปีที่แล้วก็คือ จี พี ยี่สิบสอง ซึ่งมันก็เป็นรถสเปคที่ Pecco ใช้คว้าแชมป์โลกนั่นเอง ถามว่าอันไหนมันแรงกว่าเร็วกว่า ก็คงจะพูดยากนะครับเพราะว่าดูตารางดูอะไรในแต่ละสนามนะฮะ ดู list ออกมาเนี่ย มันก็ชัดเจนนะครับว่าทั้ง สองสอง แล้วก็ สองสาม นี่มันก็เร็วด้วยกันทั้งคู่แหละอยู่ที่จังหวะและโอกาสมากกว่า แล้วก็สไตล์การขับด้วย ถ้าจะมองไปว่าในซักโซลิงในที่นี่นะครับมาร์ตินมีจุดเด่นอะไร มีจุดด้อยอะไรบ้าง Pecco มีจุดเด่นอะไรและแพ้มาร์ตินตรงไหนในมุมมองของผมนะ สิ่งที่ผมเห็นชัดเจนเลยก็คือสไตล์การขับที่บู๊ที่ดุดัน ผมมักจะเรียก Jorge Martin ว่านักบิดจอมโหดนักบิดจอมบู๊ก็เพราะว่าตรงนี้แหละครับ คนอื่นเขาไม่กล้าบิดแต่มาร์ตินกล้าครับ จะเบรกได้ไม่ได้อยู่ไม่อยู่อีกเรื่องหนึ่งแต่บิดแบบไม่กลัวล้มฮะ มาร์ตินเนเตอร์นะฮะนี่คือฉายาที่ทางสื่อทางฝรั่งเนี่ยเขาเรียกเนี่ยคงไม่ได้ไกลความจริงนักอะ แต่นะครับตอนนี้นิ่งขึ้น คือคุณสมบัติเรื่องของการกล้าเบรกกล้าบิดเนี่ยครับยังยังชัดเจนนะครับกล้าแลกเนี่ยแต่ก็เบรกได้ดีขึ้นแต่ถึงดียังไงก็ยังไม่สู้ Pecco ครับ Pecco เบรกได้ได้นิ่งได้เนียนตากว่า Pecco ทำได้ดีนะครับในโค้งต่อเนื่อง ในหลายๆ chicane เนี่ย Pecco จะขยับมานะครับทั้งที่เสียเปรียบในช่วงทางตรง แต่ก็นั่นแหละครับในเมื่อคุณได้เปรียบคู่แข่งตรงนี้แต่คุณก็มีจุดอ่อนที่คู่แข่งเนี่ยเขา เรื่องเดียวกันเนี่ยที่คู่แข่งเขาโจมตีคุณได้มันก็เท่ากับศูนย์ครับสมการข้อนี้ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบ แต่สิ่งที่มาตินทำได้ดีก็คือการใช้กลยุทธ์นะครับไม่ปล่อยให้แถวหน้าเนี่ยออกนำไปไกลสะกดรอยตามมาแล้วก็มีจังหวะในช่วงแรกก็ รีบซัดขึ้นมา อย่างน้อยๆนะครับ setting ยางที่เขาใช้ก็คงจะเรียกว่าดีนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาไปใช้ยางเหมือนกับที่ฟาบิโอควาตาโรเลือกนะครับก็คือเป็น hard soft หรือว่าอาริเซปากาโรนะครับ hard soft เนี่ย ผมว่าคงดูไม่จืดละ เอานะครับเส้นทางยังอีกไกลนะครับอนาคตของมาตินในตอนนี้ผมเข้าใจว่าความคิดครั้งหนึ่งที่เคยอยากจะย้ายหนีไปอยู่ยามาฮ่าเนี่ยน่าจะเป็นศูนย์แล้วมั้งป่านนี้ นี่เป็นครั้งแรกครับที่นักแข่งหมายเลขแปดสิบเก้าคนนี้มีโอกาสได้ต่อสู้เพื่อ แชมป์โลก ต้องใช้คำแบบนี้จริงๆครับเพราะว่าสิบหกแต้มไม่ได้ว่าไกลเลยแต่อย่าลืมครับการแข่งขันยังคงเหลือยาวนานผ่านไปแค่หนึ่งในสามของทั้งหมดเท่านั้นในตอนนี้ ใครจะนิ่งที่สุด ยังคงชัดเจนนะครับว่านี่คือสิ่งสำคัญที่จะใช้ตัดสินแชมป์โลก ถ้าจะวัดกันช็อตต่อช็อตในตอนนี้ ดูเหมือนมาตินจะทำได้ดีนะครับในการแข่งขันแต่อาจจะเป็นรอง Pecco ในรอบ qualify นี่เป็นการบ้านชิ้นใหญ่ชิ้นโตครับ ถ้าเกิดว่าเขาสามารถที่จะมี grid start ที่อยู่ใกล้ Pecco ถ้า Pecco คว้า pole เขาจะต้องอยู่อันดับหนึ่ง สองหรือไม่ก็อันดับสาม ห้ามไปไกลกว่านี้ แต่ถ้านะครับจะต้องออกสตาร์ทใน grid ที่มันห่างจาก Pecco เนี่ยประมาณ เจ็ดแปด คันหรือว่าเป็นสิบคันลงไป อันนี้ก็น่าจะเป็นสถานการณ์ที่ไม่น่าจะสวยงามสักเท่าไหร่ของมาตินครับ อีกอย่างจุดเด่นอย่างหนึ่งก็คือ เรื่องของ sprint ครับ เขาทำได้ดีแล้วเขาเอา ข้อมูลเอากลยุทธ์ในการ ในความสำเร็จที่เกิดขึ้นในวันเสาร์เนี่ยมาปรับใช้กับวันอาทิตย์ซึ่งก็น่าชื่นชมครับตรงนี้ต้องปรบมือให้ มันไม่ได้ว่าเป็นผลบวกที่ดีกับนักแข่ง นักแข่งจะรู้เหลี่ยมรู้ลายอันนั้นมันชัดเจนนะครับว่าประสบความสำเร็จแบบไหนในวันเสาร์วันอาทิตย์คงไม่ต่างกันเราก็เอาแบบนั้นมาใช้ แต่นะครับมันดีคูณสองไปอีกคือทีมงานได้ข้อมูลที่ ตรงโจทย์ตรงประเด็นทีมงานก็สามารถที่จะเซตรถแบบนี้ได้ ถ้าในกรณีที่ดินฟ้าอากาศมันไม่ได้แตกต่างกันมากนักในวันเสาร์กับวันอาทิตย์เนี่ย ก็ได้กัน win-win เลยครับนักแข่งได้เหลี่ยมได้ลายการขับได้ความมั่นใจกลับมาได้คะแนนที่ดีกลับมาในวันเสาร์ทีมงานก็ได้ข้อมูลมาเซตรถที่ ตรงโจทย์ตรงเป๊ะแม่นยำกันมากขึ้นเป็นแบบนี้แล้ว เรียกว่าความสำเร็จก็นะครับถือว่า สามารถที่จะไขว่คว้ามันได้ง่ายขึ้นเท่านั้นเองอ้าวใครเป็น เอฟ ซี ของนักบิดจอมโหดจอมบู๊คนนี้นะครับส่งเสียงกันมาหน่อยว่าอย่างไรกันบ้างกับอนาคตของเขาในปีนี้อกหักจากขึ้นการขึ้นทีมโรงงานในปีที่ผ่านมาเจ้าตัวยังน้อยอยู่แต่ตอนนี้ผมว่าอาการนอยน่าจะไม่มีแล้วล่ะคงคิดอยู่อย่างเดียวว่าตอนนี้จะต้องวางแผนวางเกมอย่างไรเพื่อที่จะให้มันเป็นไปเหมือนกับที่ซักโซลิงที่เขาประสบความสำเร็จอย่างสูงสุดในตอนนี้สวัสดีทุกคนครับ